โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาส่งชิงโชคเอาความโศกทิ้งไป ใครอยากรวยส่งฝากระทิงแดงมาให้ไวสปอนเซอร์เขาแจกแรงไม่สนใครแจกยิ่งใหญ่กว่าใคร กว่า 3,000 รางวัล แจกที่ทั่วไทยส่งฝามาให้เกลี้ยงรวยฟ้าผ่าแจกเปรี้ยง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 ลองมาเสี่ยงจักเถือแก่งหมู่เฮาเรื่องรวยโชคบ่เคยเบื่อแจกทองแจกรถกว่า 3,000 เถื่อแจกที่ที่ทุกเถื่อ กว่า23ล้านบาทอ้าวรวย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 
รวยสะท้านฟ้าแจกเปรี้ยง 23 ล้านกับกระทิงแดง สปอนเซอร์ Ready แมนซัมให้ GSC แจกใหญ่แจกเยอะ แจกทั่วไทย ลุ้นรวยง่ายๆ แค่ add ไลน์ หรือกล่องรับชิ้นส่วน ถึง 31 กรกฎาคมนี้ รีบส่งฝามาลุ้นกันเลย